สบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีเด้อลุงป้ามาสบายดีหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลา กำลังเสร็จกินแรงพี่น้อง ต้มไก่ใส่ข่า ต้มไก่ใส่ใบขี้หูด อืมหมดแล้วหมดแล้ว ต้องเอาข่าตะไคร้ใบขี้หูดใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ข่าตะไคร้ใบขี้หูด ใส่ละลายมันจึงหอม สองกำมือ ไปเลย หลังจากเราใส่ข่าตะไคร้ใบขี้หูดแล้วเราก็สิเอา พระเอกเขาลงเลยก็คือไก่ผู้โอกพี่น้อง ไก่ผู้โอกว้ายมีไข่ มีไข่หาหาหน่วยพี่น้องไก่ผู้โอกพี่ช่างมีไข่ ก็จะใส่มะกอกนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ขอยจะใส่มะกอกขออนุญาตปรุงเด้อพี่น้องเด้อขี้ฝุ่นบ่มีดอกมือนี่คือบ่เห็นลม ใส่ไก่ อืม อืม ต้มไก่ผู้โอก มีไข่ห้าหน่วย ขาไก่พี่น้อง เอาลงไปเลยหม้อเขาฝด ตีนสีฟ้าอันนี้บ่เพิ่นว่าตีนสีฟ้า มะกอกเขาก็สิใส่ไปเลย อืมหยิกเอา มีมือ มือหนึ่งไปจับกล้อง มือหนึ่งไป มะกอก มือกำลังทำความสะอาดเยี่ยมห้อยเด้อพี่น้องเด้อ ไก่มันอะไร ยังหน่อยหนึ่งพี่น้องเบิ่ง เออ ว้ายหาหน่อย จุกๆไปเลยหาลูก มันฝดไปให้มันเปื่อย แล้วเราจึงสิมาเจาะกันอีกเทื่อหนึ่ง ต้มไก่ใส่หมักกอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อกำลังต้มพดบุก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  ใส่หมักกอกนี่มันนัวเลยพี่น้องออกนัวนัวหวานหวานหน่อยหนึ่งผู้ใดหมักมันแซ่บ แต่สำหรับข่อยคือหมักเด้อแซ่บ เมี่ยน ล้างมือก่อนจูดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย กวดขี้เหงื่อแต่เช้าอุปหากระจูด เขาจะไปจอบเบิ่งนะต้มไก่เนาะจะไปจอบเบิ่งต้มไก่โอ้สะอาดสะอ้างมื้อนี้กวดกวดอนามัยแต่เช้าโอ้โห ผู้เดียว อืมต้มไก่ของพี่น้อง มาจอบเบิ่งต้มไก่ก็ มันขวำแล้วแบบอืม ต้มไก่ใส่มะกอกพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยดิต้มไก่ใส่มะกอก ขึ้นกับผู้หมักเนาะผู้หมักใส่มะกอกก็ใส่แต่ข่อยนี่หมักได้ใส่มะกอกมันนัว ไปเอาแนวปรุงกันเด้อข่อยยังบ่ทันปรุงเลยนี่สิไปเอาแนวปรุงก่อน มามาพี่น้องมาปรุงแล้วบาดนี้ อันนี้นี่มันสิมีอะนะ ชูรส เกลืออะไรกะ มันยังเกาะ อีหยังว่าขนอพี่น้อง ปรุงเลย ใส่เลย อันนี้ปลาแดกแซ่บเด้อพี่น้องเด้อขอบริตองเด้อเพราะว่ามันบ่มีนะ มันบ่มีก้าง มีอยู่แต่ว่า บ่หลาย พอสุกแล้วนี่คอยเสิร์ฟออกมาแล้วคอยสิปะให้มันเย็น คอยสิปะให้มันเย็นแล้วคอยจังสิจีอีกอันนี้น้ำต้มคอย จักหน่อยมันก็เย็นแล้วพี่น้องแต่กระซามบักไง อันนี้หอมปลอมพี่น้อง เอาสี ซั่วไก่ใส่หอมเยอะๆต้มไก่ใส่มะกอกกับซั่วไก่ใส่หอมเยอะๆเขาเอาสบายดีเด้อลุงป่าอาเอ้ย
สวัสดีลุงป้าน้าอายเลย
<laughs> หลิ่นขี้ดินพี่น้องเอ้ยไปไปไปแล้วจะอาบน้ำยังไม่ทันอาบน้ำบอกขอใจไว้อาบน้ำไว้ไว้ลูกวะ อาบน้ำกินข้าวได้ ชิม ตับไก่ สุดเนาะ ค่อยมากินตับไก่ เขาจะซั่วใส่กระซ้ำพี่น้อง จีกเหี่ยมห้อยนะพี่น้อง
แม่ไปอาบน้ำแล้ว
ก็กำลังสิซั่ว
แม่ไปอาบน้ำแล้ว
โดย ตอนบักเพชรพี่น้อง เขาบ่มีบักเพชรผงซ้ำบักเพชรผงหมดก็เลยจี้บักเพชรเฮอบักเพชรซุกนี่ยังเอาลูกมันจะเข้าตา ก็เลยจี้บักเพชรนี่ใส่ซะ อยากไปเอาข้าวขัวนะไปลืมแล้วก็ปลุกข้าวขัวนะ อ่ะ ตำแหลกๆเลยนะพี่น้องเด้อ อย่าบอกเด้อลูกเด้อ
นี่ยัง
อาหมักเพชร
เพชร
อันนี้เขาจีเหียบห้อยเด้อพี่น้องเด้อเรากำลังสิซั่ว จีไก่เหียบห้อยเลยเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออเออมันแหลกแล้วพ่อพ่อพ่อลูกกระสออยู่พี่น้องเอ้ย หมักเพชร บ่มีหมักเพชรผง หมักเพชรอีกกระแซ่บเหมือนกัน คือสิเพชรอยู่ อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อ อันนี้หอม หอมไหมเนาะ อันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับเม็ดใหญ่ๆสิเอาออกก่อนสิเอาตัวมันมุนๆ ใส่ลายๆกระแซ่บไปเนาะ
แม่ยังอันนี้แม่ยังอันนี้
ซั่วไก่ลูก
เออไก่
โดยต้มไก่ใส่มะกอกแล้วก็เอามาซั่วจีกเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็เอามาซั่ว
นี่ยังไง
เอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องซูมเข้ามาใกล้ๆนี่อืม
เอ๊ะแต่
ซั่วไก่พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งสิซิมก่อน
เห็น แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บอยู่ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ไปตักไปกินกันเลยบัดนี้ สบายดีสบายดีไหมลูก
สบายดีก่อนลูก
สบายดีก่อนสบายดีมาเด้อกินข้าวน้ำทิพย์น้อยพี่น้องมื้อนี้ทิพย์น้อยเพิ่นกินข้าวต้มไก่ก็แบ่งต้มไก่ไม่ได้เพิ่น ข่อยซั่วใส่มะเขือต่างหาก
อิ่มแล้ว
ข่อยอันนั้น อืมข่อยเอากระดูกไว้ให้เพิ่นแหนหมักแหนกระดูก
แม่เอ้ยมันคือบ่ได้ของป่า
แม่บ่ฮู้ลูก
เดี๋ยวไปแล้ว
ข่อยบ่ฮู้
แต่ว่ามันคือบ่ได้
ยินต
เออลุงป้ามามากินข้าวนะแม่ มาเด้อมากินข้าวน้ำทิพย์น้อยร้อยลี่
เอา ย่า
ล่า จะกินยังมันลูก
กินอันเนี่ย
มันยังแหละนี่
ฮะ ฮะกินกระดูก
<laughs> กระดูกก็เป็นควมทิพย์น้อยเนาะกระดูกกระดูกขาไก่ มาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อ เออนะแม่ ขี้ดื้อ นี่นี่นี่อย่าดีได้เปื้อนนะลูกอาบน้ำแล้วผมกับบริวี
อืมแกะอะไร
แซ่บอร่อย แซ่บบ่
อืม เงินบ่เพียงพอ
แซ่บ แซ่บอร่อยทิมหน่อยวะ แซ่บบ่ลูกดูแม่แม่ซีมึงดู
แซ่บ อะ
แม่เห็นตอนนี้เด้อ ยังบ่อยากพี่น้องเลยตัวแล้วแล้วยังบ่อยาก เบิ่งเบิ่งทิมน้อยแล้วลีลากินซะ
มาจริงมั้ย
ล้างมือ
แม่ยังบ่อยากแม่กินตำบางสามสี่โมงอยู่เด้
เจ็บเจ็บเลย
อืม
แอด
แซ่บอร่อยลูกค่ะวะ
แอด มาแม่แม่อิ่มแล้ว
กิน เดี๋ยวกับเขาได้
มันกับเก่าเด้อถึงหน่อยวะ
คือดำเผาเว้ย
มันหยัง
จะเผาบ่คือดำ
พอยัง
เผาเนี่ย
พอมันหยัง เอิ้นเอิ้นแม่เจนกินน้ำแน่ แม่เจนเอ้ยมากินน้ำทิพย์หน่อยเด้อ
เจ็บ อ้าว
<laughs> กินลูกกิน
แม่ กินแม่บิ้ง
ได้แม่กินละ
กินไหม
อืมเดี๋ยวชิมให้นั่นลูกเอาไว้ทำไม
กระดูกกระดูกหวา
อืมเอาไว้พี่ใส่จานพี่โอ้ยยังบ่หมดเสียดายเด้อ
เครื่องโตเว้ย
ท่านี้
ยังกระบิ่งเหรอ
อืม
เราคนน่ะจะถาม
ก็เน้นไปลูกเติมเนี่ยก่อน
ต้องเลยคน
อืมกินข้าวแล้วก่อน
อืม
เนาะ
บวชก็มี
นะแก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  อืม
เปิดฮอตเลยนะ
ฮะ
ไอ้มึงกับ
พาสปอร์ต
อืม เติมเงินเน็ตก่อนเน็ตหมดนั่นแหละงงเลย
นี่ก็ยังเรื่องว่าทำอีบากคน
บ่แม่นสิถามเจ้าเฮียนอยู่โรงเรียนหยัง
โรงเรียนครูวัน
โรงเรียนเจ้าชื่อหยัง
โรงเรียนแรกแรกอนุบาล เมียงบุญกว้าง
เยี่ยม ฮ้องเพลงชาติเป็นอะไรพี่น้อง ฮ้องเพลงชาติได้แหละ อืมเก่งหลาย
ห้องภาษาจีนห้องภาษา
บวกแล้ว
ปหนึ่งจังไปนะลูกเนาะ
ได
ปหนึ่งน่ะย้ายโรงเรียนเนาะอยู่ฝากทางเนาะ
้
นี่มีตอนค่ะไก่
สัวกระดูกอืมเบิร์ดซีน
อืม อ่ะบวงเนี้ย ใบกี่หูนอันเนี้ย
ซ้อมๆไปแปะนะเอาครับ
อื
กินกินกิน
ม
อืมอืมคือเห็ดอันนั้น อืมแล้วแต่เห็ดแล้ว อืมจ้ะ
แก้
ขอบใจเด้อผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอบใจหลายๆเพิ่นแซ่บพี่น้องเพิ่นสดแท้สดว่า
เลือก
ต้มไก่สมะกอกสดแล้วสดอีกพี่น้องเอ้ยทิมน้อยลอยลีลาข่อย
เลือกอยู่
เอาเพื่อนเรื่อยเรื่อย
ลูกข่อย ก็มาขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย บอกเฮาบ่ได้ฟังคนขี้ดื้อเนาะบอกได้ก็ยังคือเก่าขอบใจหลายๆเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพี่